สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับผมที่คิดถึงทุกท่านนะครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้นะครับผมกะมีข่าวมาบอกสู่ฟังนะพี่น้องนะเป็นข่าวคนไทยในเกาหลีนะครับ หลังจากไอ ช่วงเดือนประมาณวันที่ยี่สิบนะครับประมาณยี่สิบเดือนกุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง ได้มีคนไทยนะครับคู่ผัวเมียนะครับเสียชีวิตอยู่บ้านนะครับ บ้านบ้านเก่านะครับเพิ่นไปพากันไปอยู่บ้านเก่านะครับตอนนั้นอากาศยังหนาวอยู่นะครับพี่น้อง เสียชีวิตนะครับ เพราะว่านะครับเพราะว่าพื้นอุ่นเพิ่นพื้นอุ่นในห้องเพิ่นยังเป็นใช้รุ่นเก่านะครับยังใส่ฟืนนะครับ เป็นการใส่ฟืนดังไฟนะครับพี่น้อง แล้วกลางคืนนี่ก็เลยเฮ็ดให้อ่าอาจสิเผลอหลับหรืออิหยังก็ตามบ่ทราบครับ เฮ็ดให้ขาดอากาศหายใจนะครับพี่น้องก็แสดงความเสียใจนำเพิ่นนะครับพี่น้องนะ นะครับประมาณนะครับช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง อากาศยังหนาวนะครับ มาอีกบ่โดนนะครับพี่น้อง มาเดือนมีนานะครับเรื่องเดือนมีนานี่ พบศพนะครับลุงนะครับคนไทย ศพศพคนไทยนะครับพี่น้องหก อายุของประมาณหกสิบปีนะครับ อยู่เทิงภูเขาพี่น้อง นะครับ บาดนี่เพิ่นก็เลยสืบสอบสวนนะครับ ติดตามเรื่องเล่าให้นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่น ก็เลยฮู้ว่าเป็นคนงานนะครับอยู่ฟาร์มหมูนะครับผม อ่าฟาร์มหมูอยู่ เมืองโพซอนนะครับพี่น้อง ได้เสียชีวิตและศพ ถูกลากขึ้นไป นะครับเอาไป ซ่อนเร้นอำพรางนะครับหรือเอาไปเฮ็ดก็แล้วแต่นะครับไปไปทิ้งไว้นะเทิงภูนะครับพี่น้อง นะครับ บาดนี้เพิ่นก็เลยมาสอบสวนนะครับ ว่า อ่าเฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่ที่เจ้าของฟาร์มหมูนี่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่นะครับเพิ่นอยู่นั่นมานะครับพี่น้องเพิ่นอยู่นั่นมาเป็นเป็นสิบปีเด้ครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นอยู่มาเป็นสิบปีแล้ว นะครับเพิ่นก็ อยู่คนเดียวนะครับพี่น้องอยู่คนเดียว ก็บ่ค่อยสุงสิงกับไผนะครับเป็นคนเก็บตัวนะครับพี่น้องเก็บตัวบ่ค่อยสุงสิงนะครับ อายุก็หลายนำก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้นะครับ มื้อนี้หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีข่าวมาแล้ว ผลนะครับผลชันสูตรออกมาแล้วครับว่า บ่มีนะครับบ่มีบ่แม่นนะการฆาตกรรมพี่น้องนะ คาดว่าจะเสียชีวิตเพราะสุขภาพ นะครับ เพิ่นได้เข้าไปตรวจนะครับ ฟาร์มหมูดังกล่าวนะครับพี่น้อง ห้องนอนเพิ่นนะครับพี่น้อง ก็สิแออัดห้องครัวก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องนะ เป็นลักษณะนี้นะในรูปนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้นะครับอากาศ บ่เดินสะดวกนะครับเพราะว่าคับแคบอึดอัดนำนะครับพี่น้องกะฮู้ๆกันอยู่นะครับฟาร์มหมูอาจจะมีกลิ่นมีหยังนะครับพี่น้องหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้อง แล้วบัดนี้หม้องเพิ่นนอนก็ใกล้ใกล้หมูนะครับพี่น้องใกล้คอกหมูใกล้เล้าหมูนะครับ อาจจะมีก๊าซมีแก๊สอิหยังก็ตามแต่นะครับของมูลสัตว์นะครับพี่น้อง รับรองนะครับว่า มันมีกลิ่นแน่นอนแหละครับพี่น้องในฟาร์มหมูนะครับพี่น้อง เพราะว่าไปเพิ่นว่าเช็คประวัตินะครับเช็คประวัติลุงอายุหกสิบปีนี่นะครับว่า บ่มีประวัตินะครับไปพบแพทย์ไปพบหมอเลยนะครับพี่น้องในระยะสิบปี เพิ่นมีแผนนะครับเพิ่นมีแผนว่าสิกลับอยู่ประมาณมีนานี่แหละครับพี่น้องครับ อาจจะประมาณสิ้นเดือนมีนาหรือไสแล้วครับแต่ว่า เพิ่นก็ มานะครับ มาเสียชีวิตก่อนนะครับพี่น้อง เพิ่นไปถามนายจ้างนะครับพี่น้องถามนายจ้างว่าเป็นหยังนะครับเพื่อเอาศพขึ้นไปพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นยันมีความผิดนะครับว่าจ้างแรงงานผิดกฎหมาย จ้างแรงงานต่างด้าวนะครับไปทำงานในฟาร์มเพิ่นนะครับ อ่านี่ผมก็บ่ฮู้นะครับพี่น้อง ว่า อ่าคนเฮ็ดงานมานำกันเป็นสิบปีนะครับพี่น้องแม่นแม่นสิบ่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตามไปนะเพิ่นเพิ่นเป็นหยังมันคือบ่เบิ่งนะครับบ่เบิ่งบ่ดูแลลูกน้องนะครับพี่น้อง นะครับอาจสิว่ามาบ่ถูกกฎหมายหรือจังใดก็ตามแต่บ่ครับ เลยบ่อยากเบิ่งแต่ว่า หนึ่งนะครับอ่าคนที่เดินทางเข้ามาเฮ็ดงานแบบผิดกฎหมายเนี่ยครับ ไปรักษาตัวนะครับไปหารักษาตัว นำโรงพยาบาลหรือหยังนะครับ มันก็ยากนะครับพี่น้องราคารักษามันก็แพงนะครับค่ารักษามันก็แพง นะครับ บาดในการสิไป อธิบาย เป็นภาษาเกาหลีที่มันละเอียดอ่อนว่าเจ็บหม้องนั้นปวดหม้องนี้ลักษณะนั้นลักษณะนี้ไข้คืออะไร บ่ยากครับพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าคนที่มาเฮ็ดงานแบบ บ่ถูกต้องน่ะ เพิ่นบ่ได้เรียนภาษามานะครับเพิ่นบ่เรียนภาษามานะครับอาจจะมีนะครับบางคนที่เก่งเขาเอาเรียนเองนะครับเรียนเองก็ได้คือกันนะครับแต่ว่าส่วนมากนี่สิได้แต่ได้ภาษาที่เฮ็ดเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับสิได้ภาษาแค่เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับแต่ภาษาอย่างอื่นนี่แบบให้มันละเอียดอ่อนหรืออย่างนี้มันมันเว้ายากนะครับภาษาเกาหลี ขนาดคนเรียนมาแท้ๆนะครับคนที่สอบมากก็ยังได้ได้บ่หมดนะครับพี่น้องนะ นะครับ บอกอาการบอกหยังนะครับพี่น้อง เป็นจังซี่แหละครับงานในเกาหลีนะครับพี่น้องคันบ่ถูกต้องตามกฎหมายก็สวัสดิการ นะครับ สวัสดิการบ่ดีนะครับพี่น้อง ต้องรักษาตัวเองดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับพี่น้อง คือคันมันไอ้ เจ็บไข้ได้ป่วยมากคือซื้อยากินอย่างเดียวนะครับพี่น้องไปหาหมอก็ไปได้นะครับบ่เป็นหยังนะครับผมเห็นคนไปหลายคนแล้วนะครับพี่น้อง บ่มีปัญหาหยังเขาบ่ถามว่าเจ้ามาถูกต้องหรือบ่ถูกต้องเขาบ่ถามครับเพิ่นมีจรรยาบรรณของเพิ่นนะครับพี่น้องแต่คือ มันสื่อสารกันยากนะครับพี่น้องถ้าคันไปจริงๆก็ต้องจ้างจ้างล่ามแปลภาษาให้นะครับพี่น้อง จังสิได้นะครับ นะครับจังได้ก็แสดงความเสียใจนะครับ กับผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนะครับพี่น้อง กับครอบครัวเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับ สรุปแล้วนะครับข่าวที่ดังๆในโซเชียล TikTok อีหยังก็ตามนะครับ ของลุงวัยหกสิบนะครับอยู่ฟาร์มหมูในประเทศเกาหลีใต้ นะครับ บ่แม่นการฆาตกรรมนะครับ อาจจะเสียชีเสียชีวิตเพราะสุขภาพนะครับ เพิ่นอายุหลายแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ ผลผลชันสูตรศพออกมาแล้วนะครับพี่น้องนะ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เพียงส่ำนี้นะครับ ผมนมสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ